Forward Thailand นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Banana Eats นั่นเองนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นแมปที่พี่ชาเล่นไปแล้ว แล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรเล่นด้วย เชี่ย ก็ตัวหางม้ามาวะ อ่า สวัสดีเพื่อน มันต้องหมุนนะ เอ เอ ไอ้เชี่ยปลาหน้าไอ้สัส วิ่งลัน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  โอ้โห ก็ต้องขอโทษทุกผู้ชมด้วยครับที่ผมไม่ได้อัดคลิปมานานเพราะว่าการบ้านก็เยอะด้วย แล้วก็เหนื่อยด้วยไง แอบ แอบไม่แอบไปเนียนสัตว์ หางหางม้าผมออกอ่ะ โอ้เกิน หมาบ้านกูก็ โอ้ยปานาอีเตอร์สัตว์ เขี่ยไปอยู่ห้องนี้ไหม โอเค นี่ไง โอ้ ค่อยทำค่อยทำ โอ้เชี่ย มีสมาธิ มีสมาธิ อ้าว ออกเหรอ โอ้เป็นหน้านามันยูบนามันยูบ โอ้ ว้าว it is so epic นี่มันทำอะไรได้วะ สามารถ สามารถเห่า โอ้ โอ้ What the heck ยะ มีแค่นี้นะ ในห้องล็อบบี้อะ แค่นี้เองเหรอ เดี๋ยวเรามาดูดิเราจะเป็นกล้วย น้องกล้วย เดี๋ยวจะเป็นคนไหนชุดแอปเปิล นี่น้องกล้วย น้องกล้วย น้องกล้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฮะ บานาอีส ไหนเป็นตัวอะไรเอ่ย เฮ้ย ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น มันก็มืดมากทุกคน มันมืดมาก นี่ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า แต่มันมืดมาก อะไรครับเนี่ย ก็เป็นบานาน่า โอ้ โอ้ my god โอ้ my god เออ ตกใจบราวเลย เฮ้ย เอาเค้กมา เค้ก เออ เอานี่เหรอ ไอ้เชี่ยก็ตกใจหมดไอ้สัส ในจูเกมมิ่งไงนะ ถ้ามันมาเนี่ย เชี่ยมันมาไอ้สัส แนะนำเลยทุกคนถ้าเล่นเกมเนี้ย ห้ามเอาของพวกกระโปรงกระเป๋ามาใส่ท่านผู้ชม เพราะว่า เนี่ยมันเกิดการสุดอาเปกเกิดขึ้น เชี่ยน้องม้านไอ้สัตว์น้องม้าน ไปแล้วน้องกล้วย ไม่ใช่น้องม้านเป็นน้องกล้วย เออ นิ่งไปแล้ว จูเกมมิ่ง จูเกมมิ่ง หนึ่งขอใช้เวลา สาวาฤดูก่อน ชิงนี่ไง พร้อมแล้ว พร้อมมาก พร้อมมากทุกคนเห็นหรือเปล่าเนี่ย มืดมันเอ้ย โอ้ โอ้ มันไม่สามารถปีนได้ มันไม่สามารถปีนได้เหรอ โอ้ น้องกล้วย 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 ว้าว วิ่ง วิ่ง วิ่งไปตูไปตูวิ่ง วิ่ง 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 วิ่งไปประตูวิ่งไปประตู วิ่ง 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 ไปประตู ไปประตู วิ่ง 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 เฮ้ย อะไรวะ เชี่ย เชี่ยน้องกล้วยสัตว์ โอ้ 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 ได้หกทีเหรอ โอ้แหลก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 โอ้แหลกแหลกแหลก ไม่ไม่สามารถเห็นน้องมาของฉันได้หรอก ไปแล้วนี่หว่า วิ่ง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  มีทาง เฮ้ย โอ้ หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่ ทางด้านทุกคนหกหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่ อยู่ทางนู้น หกหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่ บานาน่าอะไรไม่รู้ นี่กูรู้ว่าเป็นหกหนึ่งสี่เว้ย หกหนึ่งสี่ เพื่อน ยังไงยังไงยังไง หก หนึ่ง สี่ เรียบร้อย ไอ้กูเก่งกูเก่งกูเก่ง ไปไปไป จูเกมมิ่งอ่ะ เอา one shot เหรอ เอา one shot เลยอ่ะผมเพิ่งรู้ว่ามัน one shot เกินเกินเกินมัน one shot อ่ะ ใช่ไหมเพื่อนเจ้าหย่อยซัง นายก็นายก็ดูเท่เหมือนกันนะหย่อยซัง เราจะเป็นน้องกล้วยเวอร์ชัน ultimate นิ่งไงเนี่ยคือคนที่นิ่ง ผมไม่รู้ว่าน้องกล้วยมันจะนั้นนะโอ้น้องกล้วยโอ้ไม่มีเลยเห็นไหมลูกพี่ทอมมี่อ่ะ ทอมมี่เครียดเลยใช่ไหมเอเลี่ยนน้อยใช่ใช่ไหมยูนิคอร์น ไม่ใช่สัตว์มึงพูดไม่ได้เชี่ย ไอเชี่ยวจะเอานี้กูจะดูแปดทีเร็วอ่ะ ไอ้แบบนี้เอาไม่แบบเอาแบบนี้แบบนี้เว้ย ไอ้กูแบบนี้แบบนี้เออเออเออ เอ้ยไม่เอาแบบนี้แบบนี้โอเค เออ ซาว่าเอาเอาอู้ทุกคน อะไรกันเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้มันลอยได้อะ เกิน เฮ้ยจ้าอ๋อฉันคือบานาน่า ผู้สูงส่ง ย่า ย่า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  โอ้ความเร็วการวิ่งมันคืออะไรกันเนี่ย แต่จะมาซูมได้งั้นเหรอ อย่าเลย สวัสดีครับพี่น้อง กับอาหารใต้สไตล์ชูเล่ เออแย่แย่บอยแย่บอยมาแล้วมาแล้ว โอ้อะไรกันมันกันจู้กันจู้กันจู้เหรอ นี่ไงจู้อะไรจู้อะไร มึงไม่ออกมาได้หรอกไอ้เหี้ย มึงมามึงก็นิ่งกูบอกเลยนิ่งเลย แอบเชี่ยอะไรแอบเชี่ยอะไรฮะ แอบอะไรแอบอะไร แอบอะไรแอบอะไรคนละหนึ่งทีคนละหนึ่งที เอามีกล้วยนะมีกล้วยนะ นี่ไงนี่ไงมีกล้วยนะ สองสามทีก็ดีมา เฮ้ยมันเร็วกันไปเฮ้ย ตรงนั้นสินะ น้องกล้วย อะไรมึงเนี่ย มาดิมานี่มานี่ นิ่งแน่ เฮ้ยโอ้โอ้ จุกเหรอยามียามีอร่อยมาก ยามีอร่อยมาก อร่อยมากครับพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย ยามียามียามี ผู้หญิงก็จะออกมา ยำมี่นะไอ้หนู ถึงห้องน้ำไปไหนไอ้ควาย ไอ้ควาย ยามียามียามี เล่นอย่างมีสติครับพี่น้อง กูไม่รู้กูวางกล้วยไว้ละ พวกมึงจะอยู่ไหนก็แล้วแต่กูจะฆ่าพวกมึง อีกสองตัว อยู่ไหน ฮะมึงพวกมึงอยู่ไหน อืมแอบไปนอนเลย โอ้โหมันอยู่ไหนวะ นี่ไงมีอันนี้อันหนึ่ง อืมอืมอืม อืม อืม บอกแล้วมึงโดนไอ้เหี้ยมึงโดน ไอ้คนมาใหม่แม่งโคตรง่ายเกิน ดักเกิด มีครั้งหนึ่งไอ้เกมโอเวอร์แล้วเหรอ กูเก่งพอไงโอโอเก่งพอไงโอ้ก็ไม่เป็นไรผมก็ให้มันปล่อยไปนะก็เด็กอ่อนนะคะก็เด็กอ่อนนะนะก็เลยปล่อยไป ผมผมก็เท่อยู่แล้วนะเท่อยู่ละ ก็ขอไปต้องเงียบด้วยเพราะว่า คิดเร้งมาเหนื่อยมากไม่ได้อัดคลิปมานาน เฮ้ยโอ้การแอบแอบแอบอืมไม่ได้จะหาฉันได้หรอก ใช่ไหมน้องทอมมี่ใช่แล้ว ทอมมี่สวัสดีฉันคือทอมมี่ผู้หล่อเหลาที่สุดในโลกทอมมี่ใช่ไหมคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงหัวร่นผู้หญิงหัวร่นเหรอ ผู้หญิงหัวร่นใช่ไหมหัวร่น เฮ้ยโอ้ แอบจุกจุกเกมมิ่ง บานาน่าอีสอีกแล้วเหรอไหนลองดูได้ลองดู มันไม่ได้เป็น ไปแล้ว เอา เอา อะไรครับเนี่ย เปิดเปิดเปิดโอเค ไอ้เหี้ย อะไรมึงเนี่ย อะไรแล้วแล้วแล้ว ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น จุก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  ไอสัตว์ตกใจเหี้ยตกใจหมดเลยขอไปนะครับหยาบก้น นี่นี่นี่ นี่กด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  นี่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  เร็วมากเร็วมาก เฮ้ยทีมเราเป็นงานเป็นงาน น้องกล้วย ไม่แดกหรอกไอ้เหี้ย ฮ่าฮ่าน้องกล้วยน้องกล้วยบูลลี่ออกไปละ เล่นเหี้ยออกไปละไปแล้ว ใช้เขาแดงทำเพื่อ เฮ้ยเค้ก ไม่รู้เค้กมันอยู่ไหน เค้กเค้ก โอ้ว้าว This is no epic เห็นไหมทุกคน Banana Eat สุด epic โอ้ไม่นะไม่ไม่นะ Banana Eat ใจเราต้องร้อนแรง โอ้นายรอดได้ไงเนี่ย อยากรู้ว่าที่เค้กมันอยู่ไหนอ่ะ เค้ก ทางยาวตัดโอ้โหหลอน ใช่หลอนเลยอะ ดีบาน่าเพื่อน ดีบาน่าอีท โอ้ นี่เลย นี่จุกจุกจุก ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว You Survival โอ้โหโคตรเท่เลยตอนจบ เอาล่ะท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับน้องทอมมี่ บาย